เอาละผมขอกล่าวสวัสดีที่ท่านผู้ชมบ้านนี้ผมจะไม่เช่นเคยโอเคครับมาดูกันเลย จู่ๆทำอะไรของนายน่ะ ฝึกยิงปืนใหญ่นะสิอุตส่าห์ติดมาด้วยทั้งที แต่มันยิงไม่ค่อยดีเลย บ้าจริง ให้ฉันลองดูไหม เจ๋งเป้งทีเดียวโดนเลย หาทีเดียวโดนเลยหรือเนี่ย เห็นแล้วใช่ไหมเรื่องเล็งเป้า สุดยอดอยู่แล้ว ถ้าไม่เก่งจริงจะเรียกว่ากัปตันอุซบได้ไงล่ะ ฉันจะให้นายเป็นพลยิง ขนาดนั้นเลยเหรอ โอเคตอนนี้มีอัตราดอกสองเท่าครับ แล้วก็ไปเล่นโดยด่านกันก่อนเลย มันดอกสองเท่าใช่นะเว้ยโอ้โห แชงคูส มีแต่คนเก่งๆเข้ามาเรื่อยๆ ในตอนนี้ ไปเลยครับ โอ้ออกมาแล้วสินะเจ้าพวกโจรสลัด ใครเนี่ย ฉันจะจออ๋อไอ้พวกนักล่าโจรสลัดอีกแล้วเฮ้แกเป็นใครน่ะ ฉันหันหัวพวกโจรสลัดดังๆมานักต่อนักแล้ว พวกโจรสลัดไร้ชื่ออย่างแก กล้าดียังไงถึงคิดจะมาฆ่าคู่หูของฉัน เดี๋ยว มาสักงงเลยครับ แต่ตัวนี้เคยได้เห็นในวันพีซครับผมแต่จำชื่อมันไม่ได้มันไม่ใช่ตัวละครบทสำคัญ โยคาซุเหรอ อ๋อได้ จะได้ เธอเดียวตาย โดนแค่นี้จะยอมแพ้ได้ยังไง นี่คือให้ต้องสู้สามเทิร์นใช่ไหมเนี่ย จานะไปซะ
เออหัวมันอยู่
ลูฟี่ชนะเรียบร้อย ยัง อย่าบอกนะ พวกแก ประมาทฉันเกินไปแล้ว พวกแกจบแค่นี้แน่ ทำอะไรอ่ะ แชงคูดกับลูฟี่คอมโบภาษาคงจะดี ทำไมแชงคูดรู้สึกว่ากากจัง ความจริงนะแชงคูดกากจริง สู้นันหนึ่งจะได้อยู่นะแชงคูดน่ะ มั่นใจว่าอัตราดอก2เท่า ดอกน้อยจุง โยซาคุกับโจนิ คือโจนี้เอง ก็เพิ่มไปดิ ตัวที่ผมเคยฝันถึงมาตลอด เศร้าแบบ นี่นาย โจนี่นี่นะ ลูกพี่โซโล่ เกิดอะไรขึ้นแล้วยูโซหายไปไหน คือว่า 2-3 วันก่อนเจ้ายูโซยังสบายดีอยู่เลย แต่จู่ๆหมอนั่นก็หน้าซีดช็อกสลบไป ฉันเลยพาไปพักที่ ภูเขาหินแล้ว เรือก็ยิงปืนใส่ ขอโทษด้วยนะครับ เอางี้เลยเหรอ ลูฟี่ หมอนี่จะตายไหม โง่กันจริงนะ เป็นโรค ปิดลักปิดปิดฮะ เป็นโรคคักปิดลักเปิดนะ ถ้าไม่ สายเกิน น่าคิดว่า 2-3 วันน่าคงหายดี จริงหรือครับ คุณพี่สาว อย่าเรียกฉันแบบนั้นนะ สาเหตุจริงๆ เป็นแค่โรคขาดสารอาหารประเภทผักผลไม้ กินแต่เนื้อไงเรา สุขภาพกลับมาแข็งแรงดังเดิมแล้ว เย้ คู่ของฉันรอดแล้ว โรคมันไม่ใช่หายเร็วๆถึงขนาดนั้นหรอกนะ ขอโทษทีที่แนะนำตัวช้าไปหน่อย ฉันโจนี่ ส่วนฉันยาสุโก เป็นนักล่าค่าหัวเหมือนลูกพี่โซโล ยินดีที่รู้จักทุกคน นี่คือบทเรียนอย่างหนึ่งนะ ในการออกทะเลนานๆ เรามีสิทธิ์เป็นโรคแบบนี้ โอเค ฉันตัดสินใจแล้ว เราจะตามหากุ๊กทะเลกัน มาเพื่อเอากุ๊กทะเลมาเพื่อ นี่ถามจริงเพื่ออะไร เพิ่มพลังนะครับ ตัวนี้เพิ่มไป มีเพิ่ม เพิ่มไป ลูฟี่เป็นร่างท้ายแล้วผม เราจะพาลูฟี่ไป ที่อัปเกรดกัน ใช้งานอยู่จนได้ ใช้ที่ไหนล่ะ จะเอาออกเดี๋ยวนี้แหละ อัปเกรดได้แล้ว เอาละคราวนี้ ลูฟี่ อัปเกรด เปลี่ยนร่าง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 เอ้ยไม่ใช่ เพิ่มพลังกันหน่อยครับ ลูฟี่ ก็เทขึ้นนี้นะ โอเคครับสำหรับวันนี้จบเท่านี้ไว้เจอกันใหม่พาร์ทหน้าขอบคุณครับ